ตอนนี้น้องดังกับปู นั่งรถเข็นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ดังยิ้มดิ ยิ้มหน่อย
อ่ะไอ้ลูกที่ต้องดังมีกล้วยมีส้มผม
มีกล้วยมีส้มด้วย
เอาลูกหนา เอาลูกหนาลูกเอาลูกหนา
ลูกไหนดี
เอาลูกอ่ะบอกเองนะ บอกเองนะ ไม่อยากบอกให้ไหม หนูบอกเองเออเอาดูดูเก่งมันหลานตู้อ่ะ ไป พี่เอาหลานกลับไป เดี๋ยวได้กิน พระจ้างคนลุ้นลูก ให้เองนะกระจ้างคนลุ้นพี่ต้องเก่งเลยเพราะว่ากระจ้างคนลุ้นลูกของยิบเลยอ่ะเอากล้วยอ่ะ ไปเดี๋ยวย่าตามไปค่ะเพชรไอ้ก้าหน่อยอ่ะปูปูหิวไปปูหิวเออเนี่ยอะไรก็ส่งให้ปู อ่ะ ไปย่าจะไปหนูไปย่าไปจะไปนั่นก่อน
ไปนู่นก่อนเดี๋ยวค่อยไป
อ๋อจะไปเที่ยวมาดิเข้ามา มาดินะ
อันนี้